โรงเรียนทัพรั้งพิทยาคม สวัสดีค่ะ โรงเรียนทัพรั้งพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ 168 หมู่ที่ 13 ตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2536 มีเนื้อที่ 24 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวา บริหารงานโดย ดร.ยลดา หวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวรัตติยาวิเศษพลกรัง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนทับรั้งพิทยาคม ข้อมูลบุคลากร มีผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน ครูจ้างเหมาบริการสอนจำนวน 3 คน และพนักงานจ้าง ลูกจ้างจำนวน 5 คน รวมบุคลากรรวมทั้งสิ้น 19 คน วิสัยทัศน์ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ควบคู่เทคโนโลยี มีส่วนร่วมชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ เรียนรู้ดี ใช้เทคโนโลยี มีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ สีประจำโรงเรียน สีเหลือง และสีฟ้า มีนักเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 191 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีนักเรียนจำนวน 28 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีนักเรียนจำนวน 40 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 25 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีนักเรียนจำนวน 38 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มีนักเรียนจำนวน 37 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 23 คน โรงเรียนทับรั้งพิทยาคมได้ส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ได้มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมอาชีพ ตามทฤษฎีพหุปัญญา 8 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ปัญญาด้านมนุษยสัมพันธ์ สอนในรายวิชาบุคลิกภาพ ด้านที่ 2 ปัญญาด้านภาษา สอนในรายวิชาภาษาเพื่อการสื่อสาร ด้านที่ 3 ปัญญาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ สอนในรายวิชาโครงงาน ด้านที่ 4 ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ รายวิชาการออกแบบและผลิตสื่อเพื่ออาชีพ ด้านที่ 5 ปัญญาด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว สอนในรายวิชากีฬาสู่อาชีพ ด้านที่ 6 ปัญญาด้านความเข้าใจตนเอง สอนในรายวิชาไม้ดอกไม้ประดับ ด้านที่ 7 ปัญญาด้านเข้าใจธรรมชาติ สอนในรายวิชาดิน ด้านที่ 8 ปัญญาด้านดนตรี สอนในรายวิชาดนตรี ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนทัพรั้งพิทยาคม ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การแข่งขันกีฬานักเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมชนะมารไม้ขีดไฟ ศึกษาดูงานวันวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี สุรนารี นครราชสีมา กิจกรรมฝึกวิชาชีพที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งที่ 1 กุตดำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับรั้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทำนบพัฒนา กิจกรรมเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี สำหรับการนำเสนอการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม โรงเรียนทัพรั้งพิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ